เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่จ้า นี่ อันนี้ก็เพิ่นสิเริ่มแก่เด้ เบิ่งสปอร์เพิ่น สปอร์เพิ่นออกเต็มเลย เห็นบ่จ้ะ เก็บเลยจ้ะ เก็บเลย ดอกงามบ่จ้ะ งามอยู่เนาะ งามอยู่ แต่แค่ดอกเพิ่นบ่ใหญ่อะเนาะ นี่จ้ะ ขามันเลยจ้ะนี่ เห็นบ่นี่ อันนี้ขาเพิ่นเลยจ้ะนี่ เก็บจ้ะ ดอกเพิ่น เพิ่นสิแก่แล้วจ้ะ เห็นบ่ เพิ่นปล่อยสปอร์เพิ่นหลาย สปอร์เต็มเลย เริ่มละ เริ่มละ นี่จ้ะ ท้องเพิ่น เออจ้ะ นี่ เก็บใส่ถุงเลยจ้า กำลังพอแกงเลยจ้ะ เฮ็ดส้มกะแซ่บเลยจ้ะ นี่ ดอกอ่อนๆ เลยจ้ะ กีบอ่อนๆ เลย นี่ เฮ็ดแหนมแซ่บเลยจ้ะ กำลังเลยจ้ะ อ่อนๆ เลยจ้ะ